สวัสดีจ้าป้าเฮาไปเอไปส่งดินสต็อกโฮล์มกันเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมาชมบรรยากาศยามแมลง ยามแมลงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นภูเขาเป็นบ้านคนอยู่ริมทะเลสาบนี่แหละจ้ะ อยู่แถวเยนเชอร์ปิงจ้า เนี่ยชมบรรยากาศสวยๆเนาะ แต่เว้นก็ตกดินแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นเงาๆอยู่หน่อยนึง มันก็ทุ่มกว่าแล้วเนาะ มันก็ยังบ่ยังบ่มืดจ้ะ นี่ก็ดูนะสถานสถานที่แบบว่าสวยๆงามๆวิวสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวแลงกับหยังเนาะสุผู้สุคน มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงนำกันจ้า ท้องฟ้าครึ้มๆ ขึ้นฮอดบ้านเด้ นี่ก็ต้นแอปเปิลจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ก็ยังบ่ผลิใบจ้ะ ก็เป็นเงาๆอยู่จั่งซี้ล่ะ เป็นเงาๆเทาๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งเพิ่งเริ่มผลิ เพิ่งเริ่มผลิยังยังบ่เขียวจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นแอปเปิลจ้ะ อยู่ทั้งโน่นทั้งโคก อืม ก็จะไปอันนี้รถกำลังบืนกำลังอันปีนโน่นจ้ะ มันก็เป็นแบบว่าอัน สูงได้เป็นภูเขาสูงนะนะ รถขนดินพี่น้องเอ้ย ไอ้ขึ้นในปีนโน่นนี่ก็ติดได้แบบว่า จนเครื่องฮ้อนพอได้ได้เปิดหน้าต่างพุ่นเด้พี่น้อง เออ เพราะว่าไอ้ระบบลาดดินเขา เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งทะเลงามบ่ทะเลสาบ ทะเลสาบยามแลงได้นี่ นี่ โอ้พระอาทิตย์กำลังกำลังงามงามงามอยู่พี่น้องวิวสวยสวยตอนนี้ อันแม่ยายนางบ่กล้าแนมเบิ่งทางกลางดอกย้าน <laughs> มันสูง <laughs> แม่ยายนางย้านความสูงพี่น้องงามเนาะมาเบิ่งอันบรรยากาศยามมื้อแลงนำกัน ผู้ชายก็เป็นคนขับอยู่นั่นล่ะ แม่ยายนางก็อัน ถ่ายเบิ่งแต่วิวบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอืม พุ่นน่ะ เดี๋ยวผู้ชายเพิ่นสิให้เอารูปเพิ่นลงนั่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันอันอันนี้ก็เป็นอันหินเด้อพี่น้องทางข้างฝั่งนี้ หิน มันทะเลอันบ้านเขาถนนถนนอันปูแบบ เยี่ยมอีหลี นี่ ถนนสองชั้นคือคือเคยถ่ายให้เบิ่งมาซุเทื่อนั่นล่ะจ้า ถ่ายบรรยากาศอันสวยๆงามๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วิวัฒนาการอันเฮ็ดถนน เขาทันสมัย นี่ก็เป็นในภูเขาหินจ้ะ รถกำลังบืนได้พี่น้องนี่มันไต่ไปน้ำขอบขอบทางขอบเขาน่ะนะเนี่ย รถขี่รถสูงๆรถไอ้ขี่รถ ไอ้สูงๆลาสปินนี่เนาะ มันก็สูงๆมันแนมเห็นความสูงนะพี่น้องแข้งขาสั่นเด้เออ แต่ว่าวิวสวยสวยเนี่ย ก็จะมีเงาของแดดนิดๆนะจ๊ะ สวยงาม อันนี้เลยเลยเลยกำลังปืนปีนเขายางจังเลยเนี่ย ทางผุนยังสูงพี่น้องพุ่นพูนทะเลแนมลงไปตารางพุ่นนะ อันนี้อยู่เทิงเขาปีนขึ้นมาฮอดเขาแล้วจ้ะ นี่เบิ่งปลายไม้เบิ่งมันสูงส่ำใดพี่น้อง ปลายไม้สูงเด้อต้นไม้น้อยเด้อพี่น้องนั่นนะ อืมโอ้แนมลึกลงไปนั่นก็เป็นใน ทะเลสาบจ้าโอ้นก็สีฟ้าๆพุ่นทะเลสาบเด้อจ้ะ อันนี้ก็เลย ปีนเขาขึ้นมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ มาแล้วจะไปหานะจ๊ะทุกคน คิดถึงค่ะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ